สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรยุทธ์วงศ์ขาวเลขที่ 17 ชั้น 2 จชป 4 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพนัทศรีกิจเลขที่สิบห้าชั้นสองซปสี่ครับ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำการต่อวงจรควบคุมความดันของระบบไฮดรอลิกนะครับ
ครับ ดูน้ำมันก่อนเลยนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ นี่นะครับ ครึ่งหนึ่งพอดีเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่นี่ครับเราต่อวาล์วต่อชุดของวาล์ว
สี่ทับสองมาเรียบร้อยนะครับ
สี่ทับสองกันหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับตอนแรกครับเราจะใช้เกจนะครับ นี่ครับเกจ
เกตวัดนะครับ ถอดจากที่ลูกสูบนะครับ
นี่ครับต่อสายนี้ด้วยนะครับต่อไปเลยครับ
เพื่อน
ครับ
นะครับ ใช้เกตวัดนะครับต่อที่ลูกสูบนะครับ โอเคครับ
ครับ หลังจากนั้นก็จะใช้นี่นะครับ
ทีวีนะครับก็คือวาล์วสามทางนะครับ
ตามทางนะครับ
ต่อก็ที่รูบีของวาล์วสี่ทับสองนะครับ
นี่นะครับ
โดยอันนี้นะครับก็คือวาล์วลดความดันแบบสามทางนะครับ
ครับ เราจะเอานะครับ นี่นะครับ
เอาทีวีนะครับ ก็คือวาล์วลดความสามทางนะครับ
CV
มาต่อที่รู
B นะครับ
รูบีนะครับ
ครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาวาล์วกันกลับนะครับ มาใส่ที่จุด B นะครับ ใส่ไปเลย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้สายสั้นนะครับ ต่อจาก
จาก
จุด B นะครับ แล้วก็ต่อออกมาจากวาล์วกันกลับนะครับ มาเข้าที่ จุด B ครับของวาล์วลดความดันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะต่อจากจุดนี้นะครับ
ครับต่อจากจุดบีของวาล์วสี่ทับสองนะครับ
ครับมาเข้าที่จุด
วาล์วลดความดันนะครับ
B ของนี่ครับมาเข้าตรงนี้
ใช่ครับ
ครับ ครับ หลังจากนั้น ก็จะต่อจากจุด P นะครับ มาเข้าที่
ตัวถังนะครับก็คือลงถังไปนะครับ
ตัวถังนะครับเพื่อลงถังไป แล้วก็จะเป็นสายกลางนะครับ ต่อจากของลูกสูบนะครับ
คือต่อจากเกจวัดนะครับ
ครับเข้ากับจุด P นะครับ
จุด P นะครับ ของวาล์วลดความดันสี่ทับสองนะครับ
ครับ จากนั้นเราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ
ไปดู
นี่นะครับ เราก็จะ โยกเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ดูนะครับ
อ่าแล้วดูนะครับ
เราก็จะปรับนะครับ
ปรับให้ได้ยี่สิบนะครับ หรือว่าสิบก็ได้แต่อย่าเกินสามสิบนะครับ
ยี่สิบ ครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วเราก็จะปล่อยกันนะครับ มันจะกลับ นี่นะครับ
อ่า
ก่อนที่เราจะปรับนะครับ ต้องให้ก้านสูบออกไปจนสุดก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็เป็นอันครับ
แล้วก็มาปิดสวิตช์กันก่อน
แล้วก็
ก็ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ครับ